วิเคราะห์ทองนะครับวันจันทร์นะ จบวันศุกร์นะฮะ แท่งแดง 4 ชั่วโมง นะฮะลงมานะ ถือว่าเป็นการย่อนะครับถือว่าเป็นการย่อของ 4 ชั่วโมงนะ ซึ่งตอนนี้ 4 ชั่วโมงได้ ทำเป็นขาขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือการย่อจบแล้วแล้วเด้งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าตามกราฟตอนนี้นะ ตามโครงสร้างนะยังเป็นขาขึ้นนะเพียงแต่ มันอาจจะย่อมาตรงนี้แล้วเด้งขึ้นต่อ เนาะ มาดู 1 ชั่วโมงต่อนะครับ 1 ชั่วโมงก็เป็นขาขึ้นนะฮะ ทำไฮทำโลที่สูงขึ้น แบบนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือ pattern ยังขาขึ้นต่อเนาะ โดยที่ตรงนี้มี demand zone นะฮะ demand zone ของ 1 ชั่วโมงนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ trend line เราตีแบบนี้นะฮะ เห็นอะไรบ้างครับก็ตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้น แล้วก็ ทำ high ทำ low ที่สูงขึ้น โดยที่ลงมาถือว่าเยอะไหมเยอะนะฮะแต่ว่ายังไม่เปลี่ยนเทรนนะครับยังเป็นขาขึ้นเพราะฉะนั้นจากรูปแบบนี้อาจจะลงมาถึงตรงนี้นะครับแล้วติดถึง trend line แล้วเด้งขึ้นนะ นี่คือ วิเคราะห์อย่างนี้นะครับตามเทรนใหญ่หมดเลยนะฮะแล้วก็ จะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทำไมมันถึงชนตรงนี้ เดี๋ยวลองมาดูสิ มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ อาจจะขึ้นตามกรอบนี้นะครับ นี่คือวันจันทร์นะครับมองขึ้นอย่างนี้ ทีนี้เราต้องเผื่อไว้ขาลงบ้างนะครับ ขาลงบ้างหมายถึง มันจะต้องทำโลที่ต่ำลงถูกไหม โดยตรงเนี้ย เป็นโลเหมือนกันเห็นไหมครับต้องทะลุโลเนี้ยเหมือนกัน นอกจาก มันจะทำ ไฮที่ต่ำลงแล้วทำแบบนี้ เห็นไหม หรือ มันจะทำไฮที่เท่ากัน แล้วก็ลงนี่กลายเป็นโลใหม่ อย่างนี้ นี่ถึงจะกลับตัวเราถึงจะเล่นเซลล์นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ pattern ทุกอย่างเป็นขาขึ้นหมดเลยนะครับ ใน time frame ใหญ่ใน time frame ย่อยนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็สามารถเล่น buy ได้ต่อนะครับสำหรับ ขาขึ้นนะครับ เนาะ จนกว่าจะเปลี่ยนเทรนด์ให้ชัดเจนถึงจะเล่น sell นะครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันจันทร์เนาะ